สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong กลับมาอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับเพื่อนๆอีกนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับ เพิ่มคาปาแล้วกันเนาะหรือว่าเป็นการโมคาปาเพิ่มนะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นการโมคาปาแหล่งจ่ายไฟนะครับผม แหล่งจ่ายไฟของบอร์ด Gemaudio นะครับ เนาะก็ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาก็จะมีคาปามาให้นะครับผม ซึ่งค่าที่เราเห็นนะครับผมอย่างตัวนี้นะฮะค่าเขาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย ไมโครฟารัดนะครับ สามสิบห้า โวลต์นะครับผมก็คือแรงดันที่มันรับได้นะครับผมก็คือสูงถึง สามสิบห้า โวลต์เลยนะครับ ความจุอยู่ที่ หกพันแปดร้อย ไมโครฟารัดนะครับผมเป็นความจุของมันเนอะก็เหมือนกับแทงน้ำหนึ่งแทงนะครับผมสามารถรับน้ำได้กี่ลิตรนะครับผมนะฮะแล้วก็แรงดันที่แทงนั้นรับได้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้น <coughs> เราก็อยากให้มันเนี่ยมีความจุเพิ่มขึ้นนะครับผมก็คือการเอาแทงน้ำอีกลูกหนึ่งนะครับ มาต่อขนานกับมันนะครับผม ซึ่งในการขนานนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ คาปาตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัด สามสิบห้า โวลต์เช่นเดียวกันนะครับผม ก็พอเราเอาไปขนานปุ๊บเนี่ย ขนานปุ๊บนะครับ ก็เอาความจุนะครับผมทั้งสองตัวนะครับ มาบวกกันนะครับผมก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ไมโครฟารัด รับแรงดัน สามสิบห้า โวลต์เช่นเดิมนะครับ ในการขนานก็คือเอาบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับผมนี่นะฮะ ก็เอาไปทับซ้อนกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอนโดยการที่ไม่ถอดตัวเก่าออกนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวใหม่เข้าไปนะครับ ในการโม คาปาแหล่งจ่ายนี่นะครับ ก็จะช่วยให้ กระแสไฟที่รับเข้ามานะครับผม แล้วก็มันจะมาจุที่ตัวมันนะครับ แล้วก็ปล่อยออกไปที่ยังวงจรเนี่ยนะครับ ในในตัววงจรมันเนี่ย มันจะเสถียรขึ้นนะครับ ไม่ได้ช่วยให้เบสมันแรงขึ้นหรือว่ามันดังขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าช่วยให้กระแสไฟมันเรียบขึ้น มันนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เสียงที่ได้ออกมาเนี่ย เอ๊ะ มันดีจัง มันนุ่มจังนะครับผม ก็คือ แรงจ่ายไฟดี เสียงที่ได้ออกมามันก็จะดีนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับบอร์ด Gemaudio นะฮะ ถ้าเราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็มีวิธีก็คือสามารถต่อ ด้านล่างได้เลยนะครับ วิธีการดูขั้วบวกและขั้วลบนะครับผม ก็ให้เราดูนะฮะ แถบที่มีสกรีนเป็นแถบๆแบบนี้นะครับผมก็คือจะเป็นขั้วลบนะครับ ส่วนแถบที่ไม่ได้สกรีนที่เป็นแบบเยอะๆนะครับผมสีเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนาะตัวนี้ก็คือที่มีแถบทองตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วลบนะครับผม แล้วก็แถบที่เป็นสีเขียวๆยาวๆเยอะๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ หรือไม่ก็ดูที่ขานะครับ ขายาวจะเป็นขั้วบวก ขาสั้นจะเป็นขั้วลบนะครับผม โอเคนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะ สำหรับบอร์ด Gemaudio นะฮะ ก็จะเขาจะมี sink มาเนาะ sink ระบายความร้อนนะครับ เราก็ทำการถอดมันออกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับผม หน้าตาด้านในจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมี sink นะครับผม สีขาวนี่เราอย่าไปเช็ดออกนะครับ มันเป็นซิลิโคนนะครับผม ช่วยระบายความร้อนนะครับผม ก็ถือโอกาสได้ถอดแล้วก็เราก็ทำความสะอาดจุดต่างๆนะครับ ที่อาจจะมีฝุ่นเนาะ ถ้าจะเป็นบอร์ดเก่าๆนะครับผม มันจะมีฝุ่นเข้าไป อ่า อยู่ตามช่องต่างๆนะครับผม ใช้แปรงครับ เช็ดออกนะครับ โอเคนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการขนานไปนะครับ ขนานก็คือที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะงอขาลงไปนะครับผม นี่นะครับ ตึ๊บให้มันถึงนะฮะ นี่นะครับ โอเค เราก็ดัดขาให้มันได้ตามต้องการแล้วเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมเข้าที่สองขานี้เลยนะครับ นี่นะฮะ อ่า โอเคนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเติมตะกั่วสำหรับตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเก่านะครับผม เติมตะกั่วที่ตัวเก่าก่อนนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมตะกั่วไว้แล้วนะครับ ผมเติมตะกั่วแล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวที่เราจะมาต่อนะครับ เราก็ทำการเติมตะกั่วไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็เราก็ทำการนะครับ เอามันไปติดตั้งได้เลยนะครับผม ก็คือเอาไปคร่อมได้เลยนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบเลยนะครับ ก็จัดเรียงให้ตรงนะครับ แล้วก็ทำการบัดกรีไปเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ การมูนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนคาปาของเรานะครับ ที่เราใส่ไว้แล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ เวลาเราเปิดเพลงเนี่ยบางทีนะครับ มันก็จะสั่นนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอากาวมายิงมายอดไว้นะครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม เราก็ดูว่ามันต่อกันจริงไหม โอเคไหมครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็ทำการใส่กลับคืนนะครับผม ซิงค์ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนสักครู่นะครับ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในการเพิ่มคาปาเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ขาต่างๆนะครับผมเราก็อย่าให้มันไปโดนซิงค์โดนอะไรนะครับ ก็คือให้มันอยู่ในส่วนของมันเองนะครับ นี่นะฮะ โอเคไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมทำง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเป็นการโมคาปา ของชุดแรงจ่ายไฟนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟเข้ามานะครับ เราก็จะผ่านชุดคาปาตรงนี้ไปนะครับผมก็ช่วยในเรื่องอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมในตอนต้นคลิปนะครับว่าช่วยให้ ไฟมันเสถียรขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ อย่าใส่เยอะไปนะครับ ใส่เยอะไปเวลาเราเอาไฟเข้ามาเดี๋ยวบางทีมันจะเปิดบอร์ดไม่ติดนะครับ กว่ามันจะชาร์จตัวมันเต็มนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้กำลังสวยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเท่อยากอยากดูว่า เราไปทำอะไรกับคาปามานะครับผม นี่นะฮะ ไม่บอกค่านะครับผมเป็นการหมกนะฮะนี่นะครับหลายๆท่านก็ อาจจะมีอาจจะเคยเห็นนะครับผมว่า เอ หมกมาหรือเปล่านะครับผมไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับ ก็ทำการนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า มันจะเท่ขนาดไหนนะฮะ ก็คือการเอา สติกเกอร์ออกนั่นเองนะครับ จริงๆทำไปก็เท่านั้นนะฮะ <laughs> อันนี้คือส่วนใหญ่นะครับผม ก็ เพื่อนๆที่เขาเอาไปแข่งกันนะครับ เขาจะไม่บอกค่ากันนะครับ นี่ ทำทำเท่ๆนะฮะ ไม่มีอะไรหรอกครับ นี่นะครับ ก็ นี่ เห็นไหมครับ เท่ยังครับ เริ่มเท่แล้วใช่ไหม เริ่มเป็นสีเท่ๆแล้วนะครับ อ่า แกะออกเลยครับ นี่ นะเท่ไหมครับผม นี่ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็ เอ๊ะคาปาค่าเท่าไหร่นะครับผม เราไม่รู้แล้วครับ คนทำเขารู้นะฮะ โอเคนะครับผม นี่นะฮะ เท่ไหมครับ สีเงินเงินเงาเงาเลยนะครับ โอเคครับผม <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เมื่อกี้ก็เป็นเสริมๆขำๆแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในการโมคาปานะครับผมเพิ่มคาปาชุดแรงจ่ายไฟนะครับจำไว้นะครับ การโมคาปาชุดแรงจ่ายไฟเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เบสแรงขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นนะครับผมแค่ช่วยให้ไฟมันดีขึ้นนิ่งขึ้นปล่อยไฟได้เสถียรขึ้นนะครับ มันทำให้เสียงเรารู้สึกดีขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเช่นเดิมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะๆติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม วันนี้ครูพักลักจำ by PingPong ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครมีข้อสงสัยยังไงก็อย่าลืมทักทายมาใต้คอมเมนต์หรือทักมาที่เพจ Facebook ครูพักลักจำ by PingPong TikTok ก็มีนะครับผมชื่อเดียวกันเช่นกันนะครับผม โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย